Good morning student, how are you? เอาคืออาจารย์สอนแล้วเด้พวกเราต้องว่าพร้อมกันว่า I am fine, thank you, and you? I'm fine, thank you. Sit down. Hi สบายดี
สวัสดีทุกคน
ทักทายสบายดีพี่น้อง หลังจากกลับมาจากสอนนักเรียนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงปลายๆ กบเต้นบ่ พาสาวลอยมาหา ปูหาปลาหาอยู่หนองผู้เจ้ามื้อนี้ทุกคน บ่ได้ไปซิดเบ็ดมื้อนี้เอาแหมาหว่านเอาโลด <laughs> ทันใจ มาเบิ่งก่อนทุกคนว่าปลาน้องเฮาปีนี้สิส่ำใดเพราะว่าปีนี้ยังบ่เคยตึกแหจักเทื่อ แต่ว่าคนเกลือปลาน่ะเอื้อย คนปล่อยนะเฮา <laughs> กบลงแล้วเลย สองสามโตสี่โตปะเถาะโดดลงยั่วๆสิได้กบนี่แหละ น้องบัดนี้เพิ่นกบมักเนาะนั่นนี่สองนั่นหันสี่เป็นหกหกโต
ก็พวกที่ คือแต่ก็
สงสัยสิได้กบนี่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดดลงอีกแล้วปะเถาะ สำเลียงกบพี่น้องผู้ <laughs> พุ่นลงอีกแล้วพุ่นลงอีกแล้ว
มันห่อนมันขึ้นมาอยู่เทิงแต่ลงมา
สิบกว่าโตพี่น้อง มันฮ้อนแล้วมันขึ้นอยู่เทิงเนาะโอ้ลงสนั่นอยู่ ว้ากบหลายเลย
มันได้ขึ้นอยู่ห้อง
เอ้าลงอีกแล้ว
เคยมีพูดอยู่ไหน
เอ๊ะลงอีกแล้ว
มันจะมาเห็นทู่ซ้ำนี้
<laughs> นี่น้ำปลานี่ก็มีกขวกอยู่
มันจะมาเห็นทู่ซ้ำนี้ได้
ว่าแต่มีหูมีกบเต็มแล้วแหละท่านี้ นั่นลงอีกแล้ว
ใกล้ๆนี่
ยังเหี่ยวจะจะขึ้นเหี่ยวกบนี่ จวกหลด ปาดโธ่ น้ำเบิ่งคือบ่หลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบัดเฮาลงไปนี่โห
เห็นหัว
เพียงคอท่วมหัวบางบ่อนกะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่า ปลาน้องนี่สิซ้ำใดปีนี้พูดแล้วพุ่นน่ะ กบ <laughs> บ่ได้เอาเบ็ดมาซิดเอาคือสิอันตลกอะไรแบบเฮาลาก เหยื่อผ่านมันก็สิไหล พวงล่องอยู่ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ตัวอย่างก็มี
พูดตัวเดียวบ่ นิ่งกระดอนำกะ
มันบ่เห็น
เขาลักตึกเอาเราไปจักปลากะ เจ้าของบ่ทันได้ตึกจักเทื่อมันอยู่ไกลไกลกับเฮือนนะ ปลาหอบบ่บอนซ้ำ
หวานอาหารมันก็ดูตรงแรงมัน
หวานหัวอาหารใส่บ่ เดี๋ยวลุ้นนำกันทุกคนว่าสิได้ปลาอยู่บ่มื้อนี้ แดดแดดเนาะมื้อนี้แดดเบิดมื้อพี่น้องลมบ่มีมื้อนี้ บ่มีลม เป็นมื้อที่ว่า
เจ้าคนที่ตกจะ
แดดร้อน ฝนสิตกบ่
อืม
สาวลอยเป็นพยากรณ์อากาศ ห่วงล่างอยู่ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เอาคือฝนสิตกเนาะแต่ว่ามันวิดยามฝนแล้วคือสิบ่มีฝนดอกอาจสิเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มโตหรือบอกอะสิน้ำหมอกตก
อืม
มือลอยกระทงมื้อนี้ทุกคน โดดลงเอาโดดลงเอาเนาะเอาลงอีกแล้วเอาลงอีกแล้ว
<laughs>
สิบ่เต็มแฮผู้บ่นี่นะ เอาลองมากบก่อน
แต่เก่าก็ได้แต่กบนะก็เอ้ย
ลองมากบก่อนสิถึงจะโต
<laughs>
แถมอีกเด้จอมหนึ่ง ถึงรถกบ ยังน้ำตีเนาะคิดว่าเสียงกบลง
ครับ
ร้อยมันเย็นเลย เย็นอีหลีทุกคนแบบ น้ำ <laughs> น้ำมันอยู่ในห่มมันมีห่มกกใหม่แล้วก็มันเลิก ความร้อนมันก็เลยลงบ่ฮอดพื้นมันก็เลยเย็น น้ำเย็นเย็น แต่ว่าเป็นน้ำนิ่ง ปลาบ่บ่อน สิมีปลาหรือบ่
ยันได้แต่กบด้วยก็
กบนี่ถือไปแล้วกบนี่บ่ถือกบนี่เป็นเรื่องแปลก ปลาน่ะใส่ต้มบ่ถือก็โต แน่นอน
หึ ก็เรื่อง
ว้า พี่น้องบ่ถึงยังจักโตเงึด เงึด เงึดหัวสิแตก
เดินเรื่องกูด้วย
โอ้ปลาบ่อนอยู่ทาง นะทุกคน มันคือโซ่แท้ เอามันตายหรือบ่ตาย
อะไรก็
ตายบ่ มันคือสิตาย ถ้ามันตายมันคือบ่เน่าบ่ได้ตายเด้
อันใด
เฮ็ดติเอาบ่จัก เอา
มันคือเป็นรอยจ้ะ
เอาทุกคน <laughs> ก็หนิ่งแท้เนาะ กุ้งปล่อยแต่พี่แล้วนี่ทุกคนตัวนี้ ใครมันตายมันก็น่าสิเน่าแหละติ ผัดบ่ลอยเนาะ แต่เก่ามันคือดิน
หัวมันคือเขียวเลยอะ
ยังบ่แม่น บ่ว่าตึกแฮมื้อแรกก็สิได้กุ้งเน่า โอ้ตัวใหญ่อีหลีเอา เอาโลดทุกคนมันสิเน่า งามมันคือใหญ่แท้เนาะ
เขียวเนาะ จึงใครก็ตัวสีเขียวเนาะ
ไปสิให้เบิ่ง
เออปูปลาบดนะไปก็
อืม ตัวใหญ่อีหลีร้อยแท็กใส่แขนดูเลย
โอ้ เกือบซ้ำเลย
เอาออกมาข้างนี้ดูบ่เห็น
ไว้เป็นไป โอ้ แล้วก็มันติงอะไรก็
ติงติตายแล้วไอ้เบิ่งเลย <laughs> อย่าคือมันเน่าแล้วนี่ โอ้ทุกคน มันตะแคงถึงกุ้งเน่านี่ตลกเลย น้ำมัน มันเอาบ่ลอยซั่นนะนะนะ นะจักสิว่าแนวใด
<laughs>
เออเนาะอันนี้มันเนาะงามมันนี่นะ
อ๋อเอาไปปิ้งกิน
ใหญ่เลยอ่ะ
อีหยังอันก่อนนี่นะ
เอาเมื่อแหนอีพ่อเบิ่ง
เอ้า
งามมัน
มันคืออีหยังอันนี้นะ
งามมัน
เอองามมันคือเป็นนี่
จักจะคือแบบพวกผักอหย่างเนาะ
โอเค
เอากล่อง
เนาะ
เดี๋ยวตึกต่อไปทุกคน อาจสิได้โตที่ว่ามันยังดิ้นอยู่ <laughs> อันนี้ตึกถือกุ้งตาย <laughs> ตึกแฮกับพวกนี้ ตึกบ่ได้เอามาบ่ได้บ่แฮกความล้ำลึก
มันอยู่เลย
อ้าวคักอีหลีเย็นเลยนะ อยากเล่นได้เนาะ อีลอยอยากเล่นน้ำได้เนาะ
บ่คงดินเลยก็
ตีนบ่คงดินดอก เลิกอีหลี คือสิบ่คุ้นดอกลอยแห้งกะ น้ำเลิก เมื่อยเสย อุ้ยตื่นเลยปลาดุก
อีหยังก็ เออปลาดุกบ่
เอาใส่กระทา
ใช่ปะ ใช่ปลา
บอกว่าไปแล้ว เอา ยกขึ้นอยู่ตรงใดนี่
เอ้า
เอา เอาไปตอนใดวะ ตรงใดนี่ลอยเดี่ยวๆอยู่ ไปแล้วทุกคน
หาปลาสิได้บ่เห็นปลา
เอาขึ้นเลยก็ยังไม่เห็นอยู่ ไป
เอาไหม
หยุดไปก่อนมันแตกกบ มันถึงในมันแตกยังดี ตัวใหญ่เลย
อืม
อ่ะทุกคนเรียบร้อย บักกบ
บ่ไปเลยกุ๊ก มันสิไปบ่ โอ้เออ
ได้ยังกันรถได้ยังกันรถ ก็จะคือเห็นลิ้นนี่ รถไปอีกแล้ว กินดอกมือนี้
เด็กกุ้งแค่มันบ่ตายกับ บ่รู้
กุ้งธรรมตายก็คือสิรถเลย อ่ะหยุดไปอีกว่ามันถึงยังไทย เดี๋ยวมันอยู่ในไหมปลา
เฮ้ย
ได้ทำบักปลาได้ทำบักกบ
เอาขึ้นมา
เนี่ยกบเด้
ไปเร็ว
เอากบเด้ ถือกบเด้ นี่ ไปอีกเลย เออแห่ตัวนี้เผามันบ่อยากอยู่ ถึงยังก็ไป ตัวแรกทุกคนในท้องปุ่ง ไปไหนเอื่อย เอื่อยเพิ่นเกลือมันคุมือ
ก็เลยไง
เอื่อยกับซอแปรมาเกลือ โอ้ตึกน้ำตะพังจังถึกปานไหน เอาอีกจักสองตัวพอดอก กบว่ามือปน
บ่ได้ไปเรือ
กบถึงอะไรกันรุดมือ อีกตัวแล้วทุกคน <laughs> ปรากฏ <laughs> คือน้องบ่ได้ ปรากฏเรื่อง
โตโตเป็นไงเนาะ
ตัวใหญ่ปานใด
อืมนี่ก็ตกลงเลย
ปักมือได้
เออมันมีอย่าง
นี่ ปรากฏมีอย่างนี้แล้ว จับหว่องกระโตมันนั่นมันจังล็อกเงียงมันไว้เลยบ่ให้มันปักเฮา จับทางในมันนะ
จับมีของ จับเลยจับนี่ปะ
จับได้ก็ได้บ่ปักง่ายคือปลาดุก ปลา
ไอ้ก็ มันอันนั้นของอะไรไว้
ของเงียงมัน
อืม
กระดิเฮือนเนาะ ตัวใหญ่เติบจัง ก็ได้สองตัว ก็ได้สองตัว เย็นสบาย เสียงโดดน้ำดังฮอดบ้าน เย็นคักอีหลี คิดจนเมื่อยแล้วไปกลับ ง่ายจะเอาเบสมาคิดเอา เมื่อเราทุกคนบัดนี้มาเบิ่งดูรอยผลงานหัน เบิ่งมันต้องยืนโซ่จากข้างแน่ อันนั้นยังบ่ตายบัดนี้
กุ้งมัน กุ้งก็ตายแล้วแต่มันเน่า
กุ้งก็ตายแล้วกุ้ง นี่ทุกคน <laughs> บ่เรื่อง บ่เรื่องคมมานถึงหอดกุ้งเน่า <laughs> ไปกดหยุดเลย
เออ
กุ้ง
ปลาหลังมันมาใหญ่อะไร
ตั้งแต่ไปเลี้ยงดิ
แล้วความมึงยากอะไรไปปิ้งนะกิน ปลาผู้ชายเป็นปลานะ
อืม
สองตัวปลา
กุ้งแม่น้ำ
<laughs> ไม่ใหญ่อยู่หักตายเน่าแล้ว
บายดีทุกคน
มันตายเดี๋ยวนี้นะ
ปลามันท้องพุ่งก็มีเกลือมันมันท้องพุ่ง
บายดีมาเด้อกัน
อืม
ตายแต่ถึงแล้วมั้ง
กุ้งน่ะตายประมาณเมื่อวานนี้
อ่ะ เอาไปสั่งบอลใหม่ด้วยมันเหม็นขาว
คนเห็ดกับมันบ่อยาก
ฮะ
คนเราสุกป่าเบิด
คนหลักกวนน้ำวะ
เมื่อคืนนี่เนาะเขาเห็นนั่นเขาตื่นมาประมาณหาทุ่มเห็นกับไพ่เขาอยู่ทางนา
เป็นของเป็นของ
เนื้อพายค่ะ
ว้าย มันก็บ่บอก
ลอยบ่กินบ่ลอย
อยู่พุ่นอิ่ม
ตึกแฮจนเมื่อยพี่น้องมากินแกงหน่อไม้
แค่มัน
<laughs> ปลาน่ะกบน่ะร้อยมันละง่ายดูกบนะกบประมาณประมาณซาวปลายเนาะกบเนาะ
ถ้าเอาไปปล่อยนั่นไปเนาะ ขุดได้มื้อนั้น
กบปล่อย
โดดลงแถว
บักหลายมันก็ไปปล่อย
ห่าง
กบโดดลงข้างข้างละสิบละสิบ มาต่ำกว่าสิบหนึ่ง
เอาไปปล่อยบักหลาย
นี่จะใช้ในน้องนะ
จุ้ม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 เออ
สบายดี
ในน้องอัน
กินข้าวกันนะทุกคน
ตายนะ
กินข้าวเที่ยง น้อง น้องเดียวนั่นแหละ
แกงน้ำใหม่ด้วยเหรอสาว
ยามตกแรงมาแล้วมันอันนั้นทุกคนมันแต่ขี้ฝุ่นง่ายปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ย้ายเมืองพี่น้องปีนี้ย้ายไปเขาไปอยู่เมืองสองคอน เขาเจ้ามาเฮ็ดทางให้ง่ายกุ้มๆแบบทางดีรถเขาเจ้าก็แล่นไว
เอาน้ำไปเท
นำไปเทโอ้โหไว้ดอก
รดน้ำก็บ่ไหวดอกรดมื้อเดียวก็แห้ง
ว้าตัวไก่เลย
เพิ่นสิอ่านปัญหา
ตำมะกอก
แม่จะมีจะแม่จะคือมีปัญหาแม่
จะมีปัญหาไหม
มีปัญหาข้างใน ไปไปห้อง เลาะห้องแก้มมา
หาไม่อยาก
คนกายมา
ว่าสิยาแล้วทุกคนอีพ่อเราปิ้งปลามา
มันมาไปเนี่ย
ลูกตึกพ่อปิ้ง
ใครกลัวหรอวะ
คันอีพ่อไปตึกจะว่าถึกหลายกว่านี้ไปจากแบบน้ำมันเลิกแล้วเฮาตึกลงนะเพื่อแห่สิจมลงแล้วมันไปก่อนนั่นเด้ปลา
อืมคือเป็นตาแซ่บว่ะ
บ่
คือว่า
มันก็
ทันมัน
เกลือมันน่ะดินตัวอำตัวมักหลายมันเห็นมันอยู่
พอมีอยู่
บ่ทันมันดอก
จักปลามันก็น้ำนิ่งๆอยู่แต่ว่า มันบ่ทันมันแห่เพื่อสิจมเด้น้ำมันเกือบฮอดสองเมตร
อืม
ปลาตึ้งเลิกๆหน่อยกุ้งมันก็เลย
ก็เลยบ่ทัน
กุ้งมันก็มีหลายอยู่แต่
ปรากฏผู้ใดปล่อย
มีพอพอ
อีละน้อยปล่อย
แซ่บบ่
ปล่อยแต่เฮิงบ่ได้
ก็รู้แล้วปล่อยไปกัน
นี่แหละซุกเอามาให้
คือต้องง่ายฮะ
อีละหน่อยหรืออีไผของปล่อยออกไป
ไผเข้าไปปล่อยละน้อยบ่
ปล่อยนี่แล้วปล่อย
อีละหน่อยหรืออีแม่
ซุกเอามาให้แหละ
แม่เนี่ยปล่อย
อีละแม่
ว่าจะได้ทั้งกุ้งมันหักบ่เอามาให้
ปล่อยตอนแรงๆมาหันเนาะ
บ่ได้ แต่ปรากฏ
ตอนจะนั่งในโกกแดงนานๆนะบ่
บ่
เก่าเฮาคือบ่มีเลย
นี่นี่แหละ
เออตอนนั่งในผมโกกแดงกันเด้
อืมร้อยมากินปะ
เขาเอามาให้นะแม่นบ่
นั่นก็จะปีก่อนพุ่น
อืมปีนี้เลย อืมปีนี้
งาม
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวนะ <laughs> อืม
งามเซยบ่ได้แม่นบ่
อืมกุ้งมันบ่ทันตาย อืมกุ้งสดๆนะพุ่นน่ะกุ้งมันเน่า
คือแม่ละกุ้ง พลังงามก็ไอ้มี
แบบเลย
แบบเชยพอทำไมมันได้เบิดกูโตนแห่งเต็กเนาะ ทำไมมีน้องงามๆน้ำใสๆเฮาเลี้ยงกุ้งเนาะ
นี่แหละหักอันนั้น เด่นหักอัน
คือสิคัก
แล้วก็ถอดออกมามันสิมีเสียง
แบบเฮาเอาปลาคอออกเบิดแล้วเอากุ้งอันนี้ลง คือสิมีแต่ตัวใหญ่ๆเต็มหนองบ่ได้เกลือปานใดมันก็ยังใหญ่เนาะ คือปีแล้วนี่นะ
เอาไปเยอะ
มันยังบ่ตายใช่เนาะ
ไข่บ่แป
กุ้งอยู่แล้วจักถุงแม่พอ
สอง
สองถุงจักตัว
ประมาณเก้าตัว
<laughs> เห็นสองตัวนี่
บ่เห็นหลายตัวแต่ได้แอกได้ตัวหนึ่งพอได้ตัวหนึ่ง
เออ
มันก็ยังอยู่ในหนองแหละ
อืมกุ้งแม่น้ำไหมเนาะแนวมันแซ่บ
ทำนอกอ้ายปอดเดียว
อืมไปที่ไปใช่ไหม
มันสิกะกินไหนเนี่ย มันมีหยังแหน่ในหัวมันเออมันบ่หลายคืออันกุ้งที่เขาเจ้าอั่น
มันบ่ได้มีอาหาร
ขาย
เนี่ยอันบ่หลาย
มันบ่มีเอ้อ
จ้อยจอยกุ้งอะ
อืมกุ้งปักมือแปะไปซื้อหัวอาหารให้มัน
มันบุตายจอย
ไปซื้ออีก
สองเนาะ
ซื้อบักสองหัวอาหารมา
ไม่เคยได้กิน
ไปปล่อยมันก็ใหญ่อยู่ทำได้ไปปล่อย
เราซื้ออาหารให้มันกินเลย
ใหญ่เลย ปีเดียวหนึ่ง
ว่าตอน
อันนี้บ่มีหยังเลย
ตอนปล่อยให้ใหญ่อยู่บ่
ตอนปล่อยซ้ำบ่กุ้งหน่อย
จำกุ้งน้อยแหละ
เออ
จำ
สองสี่หกแปดสิบ
ให้มันเขาจะบอกเอา
สิบโต
อยู่ก็ได้ ไต่ก็คืนกันนี่มันเสือ
พอดีสิบโต
คิดโตป่ะ
อืม
น่ะไข่มันจะคิดไข่ ให้มาให้ให้มีลูกชานบอกไปดังกับพ่อแห้ง
โต ปาด
กระทงนะ
ผู้บ่าวสำน้อยสิไปลอยกระทงเบิ่งดูกระทงน่ะเบ้ย
เอาเป็นรถแท็กซี่ได้ก็
โอ้กระทงมาเบยเป็นอันนี้ มามองนี่เด้
เออ
กระทงดอกจำปา นี่เด้
ไม่แต่เดี๋ยวกูมี
หมอแดนกระทงหยังนี่นะ
ฮอนบ่มี
สำน้อยบ่มีกระทง สิไปลอยตอนไหนนี่นะ
ตอนนี้ครับซ้ำ
ฮะสิลอยกลางเว้นนี่ โอ้
เราจะพาที่เนาะ
เฮ็ดแปลกๆพวกนี้ลอยกระทงกลางเว้นเอ้าไป
แล้วแม่ลบจัก
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> สองคนน่ะย่างเอา ลอยกระทงกลางเว้นโอ้ เดือนก็ยังบ่ขึ้นซ้ำพี่น้อง ซุมเพิ่นไปลอยกระทงเลย โพดว่าเฮ็ดแต่แนวแปลกๆ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนทุกคน ช่วงค่ำๆก็สิพาทีมงานเขาเอื้อยไปหาลอยกระทง บ่ฮู้ว่าสิไปบ่อนใดมื้อแลง ซุเพิ่นชวนไปลอยกระทง นี่กำลังเริ่ม กำลังสิเริ่มค่ำแล้ว งัวมาเรือนเบิดแล้ว ปล่อยงัวเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอีหลีแล้วทุกคน พ้อกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย